สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับความสามารถพลังปีศาจท่านอิมที่เขานั้นสามารถเปลี่ยนร่างคนอื่นในการร่างเป็นปีศาจและล่าสุดเนี่ยก็ยังสามารถทำให้ซีเบตที่แข็งแกร่งเนี่ยเขานั้นสามารถกลายร่างเป็นร่างปีศาจได้อีกด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่มันน่ากลัวนะว่าขนาดซีเบตที่มีความสามารถที่มันแข็งแกร่งเนี่ยท่านอิมเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนเขาให้กลายร่างเป็นร่างปีศาจได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยน่ากลัวนะว่าด้วยความสามารถแบบนี้เนี่ยมันจะหมายความว่าท่านอิมพลังในการเปลี่ยนคนอื่นในการร่างเป็นร่างปีศาจมันจะเป็นความสามารถที่มันโกงจากขนาดที่ว่ามันเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนร่างทุกคนในการร่างเป็นร่างปีศาจได้เลยหรือไม่เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่ากลัวเพราะในปัจจุบันเนี่ยท่านอิมเนี่ยก็อยู่ที่เอลบาและมันนะฮะก็จะมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดว่าหลังจากนี้ท่านอิมได้เสียเปรียบเขาน่าอาจจะได้มีการเปลี่ยนเหล่าคนที่แข็งแกร่งให้กลายเป็นร่างปีศาจอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ และที่น่าเป็นห่วงเลยนั่นคือลูฟี่ที่มีความสามารถเทพโดทินิกาถ้าเกิดว่าเขานั้นถูกท่านอิมนั้นเปลี่ยนร่างกลายเป็นปีศาจขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นศึกการต่อสู้ในภาคเอลบาฟมันก็จะกลายเป็นงานหยาบขนาดที่ว่ากลุ่มหมอฟ้าน่าอาจจะพ่ายแพ้ได้เลยก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าในตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะมีคำใบ้อะไรบางอย่างที่มันอาจจะเป็นการบอกนะว่าความสามารถปีศาจท่านอิมที่ในตอนนี้เราเห็นนะว่าท่านอิมนั้นสามารถเปลี่ยนใครก็ได้กลายเป็นร่างปีศาจเนี่ยแท้จริงแล้วความสามารถนั้นไม่ได้โกงขนาดนั้น และมันก็อาจจะเป็นการบอกใบ้ด้วยนะว่าลูฟี่ที่มีความสามารถของเทพโดทินิกาเนี่ยเขาน่าอาจจะไม่มีทางถูกท่านอิมนั้นเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นปีศาจเลยก็เป็นได้ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการคุยกันไปนะว่าซาโบเนี่ยก่อนหน้านี้เขานั้นได้เจอท่านอิมและก็ผู้เฒ่าซึ่งในตอนนั้นซาโบนั้นก็ถูกเส้นสีดำอะไรบางอย่างจนทำให้เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีในครั้งนั้นซึ่งนั่นมันทำให้น่ากลัวนะว่าหลังจากนี้ซาโบเนี่ยจะถูกท่านอิมนั้นเปลี่ยนร่างกลายเป็นปีศาจอะไรแบบนี้หรือไม่ เพราะว่าในตอนที่ซาโบนั้นถูกโจมตีเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าการโจมตีในครั้งนั้นมันเหมือนกับในตอนล่าสุดที่ซีเบกเขานั้นถูกเปลี่ยนร่างกลายเป็นปีศาจอะไรแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่ากลัวนะว่าหลังจากนี้ซาโบเนี่ยเขานั้นจะถูกท่านอิมนั้นเปลี่ยนร่างกลายเป็นปีศาจหลังจากนี้หรือเปล่า แต่ว่าก็จะมีอีกหนึ่งประเด็นนั่นคือในตอนนั้นซาโบเนี่ยการที่เขานั้นไม่ถูกท่านอิมนั้นเปลี่ยนร่างกลายเป็นปีศาจนั่นมันก็อาจจะเป็นเพราะซาโบเขานั้นมีความสามารถบางอย่างที่ไม่ตรงเงื่อนไขท่านอิมมันก็เลยทำให้ท่านอิมนั้นไม่สามารถเปลี่ยนร่างซาโบกลายเป็นปีศาจได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าจุดอ่อนแรกของความสามารถท่านอิมเนี่ยในการที่เขานั้นจะเปลี่ยนคนอื่นให้กลายเป็นร่างปีศาจนั่นคือคนคนนั้นจะต้องเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มีความสามารถพลังผลปีศาจหรือไม่ เพราะว่าจากเรื่องราวทั้งหมดที่ได้มีการผ่านมาแล้วก็จะได้เห็นนะว่าท่านอิมเนี่ยเขานั้นเปลี่ยนคนยักษ์แล้วก็ซีเบกให้กลายร่างเป็นร่างปีศาจแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเหล่าคนยักษ์หรือซีเบกพวกเขาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ไม่ได้มีความสามารถผลปีศาจกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นจุดสังเกตนะว่าความสามารถร่างปีศาจท่านอิมเนี่ยมันจะใช้งานกับผู้ที่มีความสามารถพลังผลปีศาจอยู่แล้วไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่านั่นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าทำไมไคโดแล้วก็บิ๊กมัมถึงได้ให้ลูกเรือนั้นกินผลปีศาจกันหมด ซึ่งถึงแม้มันจะเป็นความสามารถผลปีศาจเทียมเนี่ยไคโดนั้นก็ยังให้ลูกน้องนั้นกินความสามารถผลปีศาจพวกนั้น โดยที่เรื่องราวพวกนี้น่าจะเป็นเพราะพวกเขาเนี่ยป้องกันไม่ให้ลูกเรือของเขานั้นถูกเปลี่ยนร่างกายเป็นร่างปีศาจอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นไคโดนะพูดตลอดนะว่าฮาคิมันคือสิ่งที่มันแข็งแกร่งที่สุดแต่ว่าเขานั้นก็ยังให้เหล่าลูกน้องนั้นกินผลปีศาจกันหมด และที่สำคัญเลยนั่นคือหนวดดำเนี่ยอาจจะเป็นตระกูลเดวี่ที่ได้มีการกลับมาเนี่ยเขานั้นก็ให้ลูกน้องนั้นไปชิงความสามารถพลังผลปีศาจและลูกน้องหนวดดำนั้นก็มีความสามารถพลังผลปีศาจเกือบหมด เรื่องราวพวกนี้นั้นก็เลยอาจจะเป็นคำใบ้นะว่าท่านอิมความสามารถในการเปลี่ยนคนอื่นในการร่างเป็นปีศาจของเขาเนี่ย มันอาจจะมีจุดอ่อนนั่นคือคนที่มีความสามารถพลังผลปีศาจอยู่แล้วท่านอิมนั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนร่างคนนั้นในการเป็นร่างปีศาจได้ และนั้นก็เท่ากับว่าลูฟี่ที่มีความสามารถนิกะก็อาจจะไม่มีทางถูกท่านอิมนั้นเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นปีศาจได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องราวที่มันน่ากลัวเพราะกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันก็จะมีหลายคนที่ไม่ได้มีความสามารถพลังผลปีศาจเพราะฉะนั้นก็เลยยังน่ากลัวอยู่นะว่าถ้าเกิดท่านอิมเนี่ยเป็นกลุ่มหมวกฟางคนอื่นในการเป็นร่างปีศาจอย่างเช่นโซโลซันจิหรือแม้กระทั่งจินเบ เรื่องราวพวกนี้ก็ยังเป็นเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวอยู่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลานั้นก็จะน่าลุ้นว่าลูฟี่เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเหล่าพวกพ้องให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ หรือแม้กระทั่งความสามารถร่างปีศาจเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอะไรที่ได้ไม่กล้าเปิดเผยออกมาหลังจากนี้หรือเปล่า ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ